สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหมากฮอต AI ถูกไล่ต้อนอีกแล้วครับ วันนี้สู้กับเซียนเมือง ขอนแก่นนะครับ เมืองขอนแก่นขอสู้กับ หมากฮอต AI นะครับ มากระดานที่หนึ่งนะครับ เซียนเมืองขอนแก่นนะถือว่าเป็นเซียนกันแล้วกันนะครับถือว่าฝีมือ เก่งกาจทีเดียวแหละครับ ครับแป๊บๆนะก็จะได้เข้าฮอตแล้วนะครับ เดินไวๆ ทันใจคนชมนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ก็ เซียนเมืองขอนแก่นนะครับ ได้เปรียบแล้วนะครับ ได้เข้าฮอตแล้ว เข้าแล้วก็ตามลาวี จัดการสองตัวนี้อยู่หมัดแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ AI ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ นะครับเป็น เซียนเมืองขอนแก่นขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่สอง อย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่ชักช้าเสียเวลา กับกระดานที่สองนี้ นะครับ หมากฮอต AI ก็ โดนอีกแล้วครับ AI ขั้นเทพนี้ เพียงพล้ำอีกแล้วครับ จะเข้ามาอีกไหมเข้ามาตา อ้าว ดูสิครับ นะครับ ก็ทำให้ เซียนเมืองขอนแก่นนะครับเข้าฮอตได้ นะเข้าฮอตได้ไวกว่านะครับทำไงนะครับ ตรงนี้จะช้านิดหนึ่งนะครับ ปล่อยให้เซียน คิดนะครับไม่ได้เร่งรัด ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับหมากฮอต AI ขั้นเทพนะครับ คราวนี้เราให้สู้กับ เซียนเมืองขอนแก่นนะครับเซียนหมากฮอต โอเคนะครับฝีมือใช้ได้ เทสดูแล้วใช้ได้นะครับ ช่วงเวลานี้หมากของ AI ขั้นเทพได้เปรียบนะครับ มีหมากมากกว่า แต่ว่า เซียนเมืองขอนแก่นจะเอาตัวรอดไหม นะครับ มีฮอต2ตัว จะเอาตัวรอดหรือไม่ คิดยาวนะครับ ปล่อยให้คิด ไม่ได้เร่งรัด เราเล่น3กระดานนะครับ3กระดานใช้เวลาประมาณ8นาทีเศษครับ ก็เรียกว่าเป็นเซียนจากเมืองขอนแก่นนะครับ จะเป็นฝ่ายที่ต้องป้องกันตัวเอง นะจะป้องกันได้หรือเปล่านะครับ แต่ระดับเซียนเอาตัวรอดทั้งนั้นแหละครับ เราเห็นมาหลายคนแล้ว ระดับเซียนจะเอาตัวรอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเซียนเมืองขอนแก่นนี่ ไม่จำเป็นคงยังไม่กิน ยังไม่ฆ่านะครับ เพราะว่าถ้าฆ่าเหลือตัวเดียวก็ ป้องกันตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฮอตก็ต้องดำรง ให้อยู่ทั้งสองตัว ปล่อยให้เซียน AI ขั้นเทพ หาทางจัดการ จะได้ไหมนะครับ เพราะว่า2ตัวหนึ่งก็ยอมไม่ยอมออกจากฐาน เป็นความชาญฉลาดเหมือนกันนะครับเซียน เมืองขอนแก่น ไม่ยอมกินไม่ยอมแลก แล้วก็ไม่ยอมให้อยู่ให้ถูกแลกนะฮะ จะเดินอย่างนี้ไปเรื่อยไม่ทำอะไรก็ มีโอกาสเสมอกันนะครับ อ้าวขยับแล้วนะครับ <coughs> AI ขั้นเทพขยับแล้ว ขยับเข้ามา นี่นะคราวนี้นะครับก็จะ ป้องกันตัวอยู่นี่แหละครับ มี4ตัวก็จริงแต่ว่าคงจะระวังเหมือนกันนะครับจะเดินบูมบามมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็โดนฮอต คราวนี้นะครับจะยาวแล้วก็มีโอกาสเสมอกันนะครับ ก็เรียกว่าป้องกันตัวอย่างเซียน ป้องกันตนเองอย่างเซียนนี่ก็ป้องกันได้นะครับ ครับช่วงนี้ยาวหน่อยนะครับ ดูแล้วน่าจะเสมอกัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จะเสมอยังไง ก็เสมอแล้วครับ ครับเสมอแล้วครับ กระดานนี้ทำอะไรกันไม่ลงนะครับเพราะว่าเสมอกัน แต่ว่า เซียนเมืองขอนแก่นยังนำอยู่ 1-0 ครับ มากระดานที่ 3 กระดานสุดท้าย นะครับเป็นอย่างไร ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับทุกท่านก็เข้ามาแวะมาชมมา ติติงหรือว่ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจบ้างมาติติงบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับได้ตามเต็มที่เลยครับ เพื่อได้พัฒนาเกมให้มีความ ตื่นเต้น น่าศึกษา โอ้รูปแบบนี้ก็แย่อยู่แล้วครับสำหรับ เซียน AI นะครับหมากฮอส AI โดนลำบากแล้วคราวนี้นะครับ ถูกกินฟรีอีกแล้ว ในรูปแบบเดิมอยู่แล้วครับ ครับเป็นกระดานที่3กระดานสุดท้ายนี้ก็ เป็นเซียนจาก เมืองขอนแก่นนะครับกำลังจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ครับเป็นฝ่ายชนะแล้วครับ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับ